สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับปลายนะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะปลายพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเครื่องดีเซล บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนด้วย อยากรู้แล้วว่าเป็นคันไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นรถที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นะคะ คุณลูกค้าคะที่บอกว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คน ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนะคะ คุณลูกค้า Toyota fortumer นะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V ด้วยคุณลูกค้าเป็นตัวท็อปที่สำคัญเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นคันนี้นะคะเป็นขับสองนะคะคุณลูกค้าคะเป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัวที่ใครหลาย ๆ คนฝันอยากเป็นเจ้าของนะคะ วันนี้ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จัดมาให้คุณลูกค้าแล้ว บอกเลยว่าเป็นโฉมล่าสุดด้วยมาในโฉมปี สองพันสิบเก้า แบบนี้คุณลูกค้าคะที่สำคัญบอกเลยว่ามีชุดแต่งนะคะ จัดเต็มให้คุณลูกค้าด้วย อยากรู้แล้วว่ามีอะไรแถมไปให้คุณลูกค้าบ้าง เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ เรามาลงรายละเอียดเฉพาะจุดกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ เริ่มจากฝากระโปรงกันก่อนเลย คุณลูกค้าคะฝากระโปรงของเขานะ เปลี่ยนใหม่มาให้นะ เป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ คุณลูกค้าขายกใหม่ให้ทั้งบานเลย คุณลูกค้าขาที่สำคัญเห็นหน้าของเขาหรือเปล่าหน้าแปลกๆไปไม่เหมือนตัวรุ่นอื่นนะคะคุณลูกค้าคะคันนี้เขาแต่งชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะ ที อาร์ ดี Sport มาให้รอบคันนะคะ แต่งสเกิร์ต ที อาร์ ดี Sport มาให้แล้วรอบคันบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มาดูในส่วนของไฟบ้างนะคะ คุณลูกค้าคะไฟด้านหน้าเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะ ครอบ ครอบโครเมียมให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของรถคันนี้กันนะคะ คุณลูกค้าคะเริ่มจากในส่วนของล้อแม็กของเขาก่อนนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก Lenso Project D นะคะ คุณลูกค้าคะมาพร้อมยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขอบ สิบแปด ยางปีใหม่ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ คุณลูกค้าคะบันไดข้างนะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านี่มาดูที่เปิดของเขานะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมที่เปิดนะคะ Keyless Go นะคะ คุณลูกค้าคะสามารถถือกุญแจอยู่ใกล้ๆกดแบบนี้นะคะ สามารถปลดล็อกเปิดปิดประตูได้นะคะ สะดวกอเนกประสงค์มากๆนะ ในส่วนของหูกระจกของเขานะคะ อันนี้เจ้าของเดิมเคลือบคาร์บอนมานะคะ เคลือบ มาให้คุณลูกค้าแล้วก็ wrap ด้วยพลาสติกสีดำด้านมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่อยากได้นะคะ สามารถถอดออกได้หรือว่าไม่อยากให้เป็นสีดำด้านก็สามารถลอกออกได้นะ มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกนะคะ เป็นตัวท็อปมาพร้อม ตัวท็อปของเขานะคะ ตรงนี้นะคะมีคิ้วกันสาดมาให้ครบนะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าเหมือนใหม่ออกจากศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ มีกันรอยนะคะที่เปิดปิดประตูด้วยนี่นะคะ เป็นคาร์บอนนะคะ ในส่วนของตรงนี้มีสัญลักษณ์โตโยต้าด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างค่ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าด้านหลังตรงนี้ก็แต่งครอบใหม่มาให้คุณลูกค้านะคะ แรปสติกเกอร์สีดำด้านมาด้วยให้เข้ากับชุดแต่งรอบๆคันนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังด้านบนหลังคากันนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านบนของเขานะคะแรปสติกเกอร์สีดำด้านมาด้วย เพื่อให้เข้ากับฝากระโปรงแล้วก็ชุดแต่งเพิ่มเติมของเขานะคะ นี่ มีสปอยเลอร์นะคะ มีไฟไฟท้ายอยู่ตรงสปอยเลอร์แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวดูภาพรวมของเขานิดนึงก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าใครที่แบบสงสัยว่าเอ๊ะสติกเกอร์ สองจุดแปด ใช่เครื่อง สองจุดแปด หรือเปล่า อันนี้เจ้าของเดิมแต่งเพิ่มมานะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ โอเค ตรงนี้มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ ที่สำคัญแต่งเพิ่ม Fortuner มาด้วย คุณลูกค้าเหยียบเบรกครั้งหนึ่งบอกเลยว่าไฟติดขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับอันนี้เป็นไฟสีแดงๆมาให้คุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูลองเหยียบเบรกให้คุณลูกค้าดูกันนะคะ นี่ ประตูด้านหลังของเขานะคะ เป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูนะคะ นี่บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ คุณลูกค้ากดแค่คลิกเดียวก็สามารถเปิดได้นะคะ คุณลูกค้าปิดปิดไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าคะ นี่ มีระบบกันหนีบด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ จะลองยืนให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองยืนให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึงแล้วลองยืนให้ดูนะคะกันหนีบนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเลย คุณลูกค้าคะเอาคันนี้ไปนี่คือจบครบเลย แต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ เดี๋ยวลอง test กันหนีบให้ดู เดี๋ยวลองเปิดแล้วลอง test ให้ดูค่ะ คุณลูกค้า นี่เปิดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้ว แล้วแล้วใครจะกดให้ ใครจะกดให้เราเอ่ยอ๋อกดเองโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะคะ นี่ นี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะมีระบบกันหนีบแบบนี้นะคะ ถ้าแบบมี วัสดุหรือว่ามีคนยืนอยู่ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าค่ะ น้องก็จะหยุดแบบนี้นะคะ หรือว่าใครมีคุณลูกนะคะ แล้วกลัวว่าแบบประตูด้านหลังนะคะ จะตกลงมาทับคุณลูกหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ระวังนะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้มีกันหนีบให้ด้วยโอเค เรา test ให้ดูไปแล้วนะคะนี่ด้านหลังของเขานะคะ มีพื้นที่เก็บของนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แถวที่สามก็สามารถขับเก็บได้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในของเขากันนะคะสำหรับคันนี้ โอเค สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ภายในแต่งเป็นหนังนะคะ หนังสีน้ำตาลตัดกับ control ด้านหน้าที่เป็นสีดำตัดตัดหนังสีดำแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้รถอเนกประสงค์ที่ดูมีความสปอร์ตนะคะ ได้รถปีใหม่ๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีตัดลายไม้แบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย paddle shift นะคะ คุณลูกค้า paddle shift คืออะไรคุณลูกค้าคะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังงงอยู่บอกเลยว่ามันเป็นพวงมาลัยที่เหมือนคุณลูกค้าได้รถที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วมีเกียร์ธรรมดาเสริมไปด้วย เพื่อแบบเวลาจังหวะที่แซงนะคะ คุณลูกค้าคะสามารถเพิ่มอัตราการเร่งของรถคุณลูกค้าได้นะคะสำหรับพวงมาลัย paddle shift คันนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ รับสายวางสายนะคะ ที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าพวงมาลัยของเขามีความพิเศษมากๆ มีการสั่งสั่งการโทรด้วยเสียงได้ คุณลูกค้าคะสามารถสั่งโทรด้วยเสียงได้นะคะ นี่แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมปกติตามตามรุ่นของเขาเลยนะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ที่ไมล์เพียงแค่หลัก สามหมื่น กว่าๆเท่านั้น แต่คุณลูกค้าคะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้ได้เลยนะคะ นี่กระจกนะคะยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยคุณลูกค้านี่ ยังใหม่กริบอยู่เลย แทบไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ทุกอย่างแบบยังกริบกริบแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยมากๆจริงๆ ด้านหน้าเป็น control สีดำตัดหนังสีดำแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังมีอยู่ครบนะคะนี่ นี่นะคะ service book ทุกอย่างครบถ้วนนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนตรงกลางของเขานะคะ ในในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นระบบ touch screen นะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาดูตรงส่วนหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้มีระบบการนำทางนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ ต่อเครื่องเล่นนะคะ ดี วี ดี ได้นะคะ ต่อ ยู เอส บี ต่อบลูทูธได้นะคะ ใครนะคะที่ ไม่อยากเงียบเหงาเวลาขับรถอยากต่อบลูทูธนะคะ อยากเปิดเครื่องเล่นเสียงนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ด้านล่างนะคะเป็นการปรับแอร์นะคะ ปรับระบบแอร์นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ที่วางแก้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นตัดลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะ รถคันนี้สามารถปรับโหมดได้ถึงสองโหมดด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาพร้อมโหมด Eco Car นะคะ แล้วก็เป็นระบบโหมด Power นะคะ คุณลูกค้าใครนะคะที่ขับรถสไตล์ไหนนะคะ อยากถ้าคุณผู้หญิงขับอยากขับแบบ Eco นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกโหมด Eco ได้ หรือว่าใครอยากขับแบบสปอร์ตก็สามารถเลือกโหมดสปอร์ตได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึง Fortuner คุณลูกค้าต้องนึกถึงรถที่มีความอเนกประสงค์ มีพื้นที่การใช้งานด้านในที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆจริง ๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะภายในของเขาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยมากๆจริง ๆนะคะ ด้านล่างด้านข้างนะคะ ขึ้นมารับกับตัวคนขับนะคะ หรือว่าคนนั่งนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ปรับไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าค่ะเบาะนั่งแถวหน้านะคะ คู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่บอกเลยว่า สะดวกสบายมากๆ โอเค เราดูในส่วนของด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแถวที่สองกันบ้าง เพราะว่ารถคันนี้มีด้วยกันถึงสามแถวด้วยกัน แต่ว่าสวยทั้งสามแถวเลย เดี๋ยวไปดูแถวที่สองกันก่อนค่ะ ไปเลย นี่นะคะ ด้านหลังของเขาคุณลูกค้าขาด้านหลังเบาะคนขับ แล้วก็นั่งด้านข้างนะ มีซองเก็บมีช่องเก็บเอกสารด้วยใส่เอกสารเก็บได้นะคะ มีที่แขวน แขวนของด้วยคุณลูกค้าแขวนกระเป๋าแขวนถุงอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมคุณลูกค้าที่สำคัญบอกเลยว่าคันนี้มีความพิเศษมากๆ มีตัวจุดไฟฟ้าด้วยนะคะ คุณลูกค้านี่ บอกเลยว่าใครนะคะที่มีคุณลูกแล้วไม่อยากให้คุณลูกกวนนะคะ หรือว่าวุ่นวายตอนที่ขับรถนะคะ มีช่องเสียบต่อสายชาร์จนะคะ ต่อแท็บเล็ตนะคะ ต่อสายชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ บอกเลยว่านิ่งสนิทแน่นอนนะคะ ไม่ไม่วุ่นวายตอนคุณลูกค้าขับรถแน่นอน ตรงนี้นะคะ มีช่องปรับแอร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ปรับความแรงของพัดลมได้นะคะ หรือว่าเปิดเป็นระบบออโต้ก็ได้นะคะ ปิดได้นะ ใครที่หนาวก็ปิดได้ มีไฟให้ครบนะคะ บอกเลยว่าอเนกประสงค์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญคุณลูกค้าสังเกตได้เลยว่า พื้นที่ด้านหลังเขากว้างมากๆ นี่มีที่รองกันเลอะให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นพื้นพรมนะคะ มีที่รองกันแบบนี้ให้ด้วย เป็นหนังสีน้ำตาลเข้าชุดด้วยนะคะ คุณลูกค้าใครที่ได้ไปนี่คือแบบ คุ้มมากๆนะคะ เราดูแถวที่สองกันไปแล้วนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะมากๆ การนั่งนะคะบอกเลยว่าผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกลัวปวดเข่าปวดขาเลย เพราะสามารถเหยียดขาได้สุดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสามารถปรับถอยหลัง แล้วก็เหยียดขาได้สุดเหมือนกัน หรือว่าใครอยากนอนบนรถไปก็สะดวกสบายเหมือนกัน เราดูแถวที่สองกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแถวที่สามกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าแถวที่สามของเขานะคะ ก็สามารถนั่งได้ที่สำคัญบอกเลยว่า คันนี้ใหม่มากๆจริงๆ พลาสติกใสยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวไปดูว่าไม่ได้แกะนี่คือไม่ได้แกะขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะในส่วนของแถวที่สามของเขาคุณลูกค้าค่ะอย่างที่บอกว่าพลาสติกหุ้มเบาะที่สามนะคะยังไม่ได้แกะออกเลยก็คือเหมือนปลายขึ้นมานั่งเป็นคนแรกเลยสำหรับแถวที่สามของเขานะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะไม่ต้องหาหารอยขีดข่วนเลยเพราะว่าแค่พลาสติกยังไม่ได้แกะด้วยเหมือนกันนะคะแถวที่สามนั่งได้สองคนสบายๆนะคะคุณลูกค้าค่ะใครนะคะตัวเล็กๆนะคะหรือว่าอยากให้แบบเด็กเล็กๆนั่งด้านหลังนะคะก็สามารถนั่งได้นะคะตรงนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้าชุดของเขาเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เป็นที่วางแก้วมีที่วางแก้วทั้งสองด้านนะคะคุณลูกค้าช่องแอร์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะกระจายได้ทั่วรถนะคะมีไฟให้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่านั่งข้างหลังแล้วไม่เห็นอะไรนะคะมีครบหมดเหมือนกันโอเคเราดูภายในรถกันแล้วนะคะว่าคันนี้มีความโอโถงมีความเรียบหรูความสปอร์ตขนาดไหนเดี๋ยวเราพาไปดูในห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมเครื่อง สองจุดสี่ นะคะเป็นเครื่อง สองพัน ซี นะคะเครื่องเดิมๆนะใหม่มากๆนี่หัวน็อตนะคะไม่เคยขยับกันเลยทีเดียวทุกอย่างแบบอยู่เดิมหมดเลยนะคะเลขแท็กเลขมอกนะคะมีครบนะคะแบตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้เครื่องใหม่กริบมากคุณลูกค้าค่ะนี่ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนกันเลยนะคะใครได้คันนี้ไปนี่คือแบบ คุ้มมากๆจริงๆใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะรถอเนกประสงค์นะคะกำลังขยายครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวใหญ่มีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะมีแผนจะมีลูกนะคะหรือว่ามีคุณลูกอยู่แล้วอยากขยายรถนะคะคุณลูกค้าค่ะ ให้รถคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณลูกค้าเป็นหนึ่งช้อยของคุณลูกค้านะคะที่เอาไปใช้ในครอบครัวหรือว่าใครนะคะที่ทำงานอยู่แล้วอยากได้รถไปเป็นหน้าเป็นตานะคะเอาไปเพิ่มความน่าเชื่อถือให้อาชีพของคุณลูกค้าหรือว่าตำแหน่งของคุณลูกค้านะคะแนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota fortumer เครื่อง สองพันสี่ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นขับสองคันนี้นะคะที่สำคัญได้สีขาวมุกแบบนี้ชุดแต่งแน่นๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะหารุ่นนี้หาตัวนี้ยากมากๆแล้วนะคะ โอเคใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้แล้วแล้วอยากทราบว่าค่าตัวน้องอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอยากมาสู่ขอนะคะบอกเลยว่าราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่เพียงแค่หลัก หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้าคะหรือว่าใครสนใจเป็นจัดไฟแนนซ์ซื้อสดเข้ามาคุยกันก่อนได้คุณลูกค้าเข้ามาดูได้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะร้านของเรานะคะตั้งอยู่นะคะเส้นเลียบวารีคูขวานะคะอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตหนองจอกค่ะใครที่มาไม่ถูกสามารถเข้า Google Map พิมพ์คำว่าล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้หรือว่าทักเข้ามาสอบถามช่องทางเพิ่มเติมของเราได้ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะรถมือสองราคาถูกล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แฟนเพจนะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะอยากติดต่อสอบถามช่องทางไหนสามารถทักเข้ามาได้หรือว่าอยากโทรเข้ามาหาปลายนะคะก็โทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ค่ะ สี่ สี่แปด แปดเก้าห้าแปด นะคะ โทรมาปรึกษาปายเพิ่มเติมก่อนได้นะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของปลายให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าหากด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ คุณลูกค้าหาเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะสำหรับวันนี้นะคะปลายนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คุณลูกค้าหาสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย